วันนี้เรามาเล่าต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว ทุกวันนี้ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ภาวะสังคมสูงวัยในอีกไม่ช้า เรามาดูกันว่ารัฐมีแนวทางอะไรบ้างในการให้บริการผู้สูงอายุในภาวะพึ่งพิงที่เป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้นี้ ในประเทศไทยมีผู้สูงอายุเปราะบางรอการดูแลมากถึง 170,000 คนในปัจจุบัน และในอนาคตกำลังจะเพิ่มเป็นประมาณ 300,000 คนในอีก 10 ปี รัฐควรแปลงปัญหานี้ให้เป็นการลงทุน หากมีการสร้างอุตสาหกรรมและวางระบบการเงินเพื่อสนับสนุนการดำเนินการได้ดี บริการดังกล่าวจะลดภาระทางการเงินและให้เวลากับประชากรวัยแรงงาน รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมในประเทศ ซึ่งในอุตสาหกรรมการดูแลผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิงที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ หากเราจะสร้างบริการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง เราต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มผู้มีโอกาสในการเข้าใช้บริการนั้นมีจำนวนเท่าใด และอยู่ที่ไหนกันบ้าง Think Forward Center ได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลจากการสำรวจผู้สูงอายุพุทธศักราช 2560 ของสำนักงานสถิติแห่งชาติ เพื่อหาว่าผู้สูงอายุเปราะบางที่ควรได้รับการดูแล มีจำนวนอย่างน้อยเท่าไหร่ โดยแบ่งลักษณะสำคัญจาก 1. เป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีความมั่นคงทางการเงินมากพอในการดูแลตนเอง 2. ไม่มีคนรุ่นเด็กกว่าอาศัยอยู่ในครอบครัวเพื่อช่วยดูแล 3. มีภาวะพึ่งพิงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งหมด โดยผู้สูงอายุเปราะบางมีอยู่มากถึง 167,827 คนทั่วประเทศ และยังมีคนที่อายุ 50 ถึง 59 ปีที่กำลังจะเกษียณอีกมากถึง 9,800,000 คน ซึ่งในกลุ่มนี้ราว 1,200,000 คนไม่มีลูก อุตสาหกรรมการดูแลผู้สูงอายุที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ มีมูลค่ามากถึง 29,000 ล้านบาทต่อปี รัฐจึงควรใช้โอกาสนี้ในการแปลงปัญหาของไทยให้เป็นการลงทุน แปลงความท้าทายเป็นเศรษฐกิจและการจ้างงานเพื่อแก้ปัญหาสังคม และถือโอกาสนี้วางรากฐานธุรกิจการดูแลผู้สูงอายุ เพื่อรองรับความต้องการจากต่างชาติในอนาคตไปในตัว ยังไงนะเหรอ ขอยกตัวอย่างครับ หากรัฐใช้ช่วงการแพร่ระบาดและการฟื้นตัวจากภาวะโควิด-19 เป็นช่วงเวลาในการลงทุน สร้างอุตสาหกรรมจากการใช้ประโยชน์ ถ้าหากเราแปลงสินทรัพย์จำนวน 2-3 แสนห้องที่ไม่ได้ถูกใช้งานเท่าเดิม ให้เป็นอุตสาหกรรมดูแลผู้สูงอายุ ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจ และดูจะเป็นไปได้สูง ในระยะยาวการพัฒนาอุตสาหกรรมการดูแลผู้สูงอายุจะช่วยในการสร้างงานได้มากกว่า 80,000 คน และการปรับปรุงบ้านพักอาศัยให้เอื้ออำนวยสำหรับผู้สูงอายุ ก็จะทำให้เกิดการจ้างงานได้ประมาณ 100,000 คนเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้นอกจากแนวทางที่ภาครัฐจะมีส่วนช่วยในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ที่ได้ทั้งพลิกฟื้นเศรษฐกิจ สร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ และยังได้ช่วยดูแลผู้สูงอายุที่พอจะมีกำลังซื้อส่วนหนึ่งแล้ว ในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่า Think Forward Center จะมีความเป็นไปได้เชิงนโยบายทางไหนมานำเสนอ เพื่อช่วยผู้สูงอายุให้ครอบคลุมมากขึ้นได้อีกบ้าง หากทุกคนดูคลิปนี้แล้วมีไอเดียดีๆอะไรอยากแชร์ สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาที่เพจ Think Forward Center ได้เลยนะครับ